อาการ มึนงงกับสภาพของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในโลกวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะการ เปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั้งมวลบนโลกใบนี้ แต่มันหมายถึงการ เปลี่ยนแปลงมากมาย ที่เกิดขึ้น กับชีวิตของพวกเราทุกคน รวมทั้งคุณและผม แน่นอนเรากำลัง อยู่ใน ช่วงหัวเรียวหัวต่อของ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นั่นหมายถึงการ เริ่มต้น ที่จะใช้ชีวิตแบบใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ และแน่นอนการที่เรา จะต้องออกจากกับดัก หรือเรียนรู้ที่จะถอดสมการ ปลดล็อกชีวิตของเราที่เริ่มต้นจากการ ใช้ชีวิต ที่ไม่เหมือนเดิม ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่คุ้นเคย ใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเอง ไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต เราก็อาจจะติดกับอยู่กับโลกเก่า ซึ่ง ล่มสลาย หรือพังทลายลงแล้ว และที่สำคัญก็คือวันนี้ มันคือช่วงเวลาสำคัญ ที่เราทุกคนจะต้องเลือก ที่จะใช้ชีวิต ในแบบที่มันไม่เหมือนเดิม ในแบบที่เราเรียกว่าเป็นการเข้าสู่โลกเสมือนจริง มิติคู่ขนาน หรือว่า Metaverse ซึ่งนั่นหมายถึงเรากำลัง เรียนรู้ระบบปฏิบัติการชีวิต ในโลกยุคใหม่ เรียนรู้ที่จะสำเร็จ และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เรากำลัง ค้นพบอัลกอริทึมหรือกระบวนการของชีวิตที่เหนือกว่าเดิม มันคือกระบวนการของชีวิตที่เราต้องเริ่มต้นจากการค้นพบความลับของตัวเอง ความลับของชีวิต The Secret of Life อันนี้คือกระบวนการที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราว่ามันต้องเริ่มต้นจากการกลับมารู้จักกับตัวเองอย่างแท้จริง และตอนที่เรารู้จักกับตัวเอง เราจะพบเลยว่าเราสามารถที่จะตั้งรหัสลับของชีวิต เราสามารถที่จะจูนตัวเองสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย และ นี่คือกระบวนการที่เราเรียกว่า Mesta June Warp Drive Experience